สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
น้องพารวยนะครับบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อเพิ่นพารวย
ก็เป็น งวดแรกเนาะแต่เฮาข้ามฝั่งมาทางจังหวัดบุรีรัมย์อีกโซนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ข่าวได้ยินข่าว ว่า บอยตัวเลขถึงมาจากงวดแล้วครับ
ค่ะ
น้อง
ก็ก่อนหน้านั้นค่ะถูกมา2งวดแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่งแล้วก็งวดเมื่อกี้เข้าอยู่ค่ะเข้าความฝันอยู่ค่ะ
คนฝันแม่น
ส่วนมากจะได้เลขจากความฝัน
ค่ะ แต่ว่าอันงวดที่บ่เข้านั่นก็คือได้เลขแมว แต่ว่าบ่ได้เขียนลงนะคะมีแต่เว้าให้ FC ฟังซื่อๆได้ 37ค่ะงวดนั้น
อ๋อ ครับ ก็คือ น้องนี่ก็เป็นช่อง YouTube
ค่ะ
กะ ครับ
ก็สำหรับแนวทางของน้องๆเนาะ
ค่ะ
เลขลับเลขมีที่มายังได้คือเก่าบ่
ได้อยู่จ้ะแต่ว่าอันงวดเมื่อกี้บ่เข้าเนาะเข้าความฝัน
เลขเพื่อน ส่วนมากที่ FC ตามน้องๆก็จะมีเลขความฝัน
ค่ะ
เลขเพื่อน
ค่ะ
รับจากกทม
ค่ะ
เนาะ
แล้วก็ งวดนี้ก็
เลขลับกับเขาดีแต่ว่ากาโดนๆจังจะรู้แม่นบ่ค่ะน้องๆ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เข้าความฝัน
เออ
ฝันสองคืนติดเลย
เออฝันว่าไงครับงวดที่ผ่านมา
อันฝันว่าอัน ในฝันเนาะเหมือนมันเป็นสงครามนะ
เออ
บัดนี้แม่หญิงกับเด็กน้อยนี่ก็เลยหนี อันเขากำลังรบกัน
อ๋อเขาสู้กัน
ข้อยก็หนีไปนำเขาในฝันนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีเด็กน้อยหนีไปกับเด็กน้อย
ครับ
บัดนี้ แล่นหนีปานใดก็บ่หวิดเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยตามทัน
ครับ
ค่ะบัดนี้พอตามทันเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นสิจัดการให้เบิดน่ะนะเพิ่นสิ
อ๋อ
จัดการให้เบิดก็เลยว่าอั่น
จัดการให้หมด
อย่าฟ้าวมาต่อสู้กันซะก่อนข้อยว่าในฝันน่ะ
ในความฝันใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเอาดาบยาวน่ะให้ เพิ่นน่ะมีมีดสั้น
เออ
บัดนี้ก็เลยต่อสู้กันเนาะเพิ่นก็เลย
เออ
แกว่งมีดมามันก็เลยบ่ถูก ก็เลยหลบก็เลยเอาดาบนี่ฟันเพิ่นคืน
อ๋อคือว่าฟันกันในความฝัน
ค่ะ ของเรามีดยาวของเพิ่นมีดสั้น
อ๋อ อ๋อเขาต่อให้อย่างนี้ใช่ไหม
เขาต่อให้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
อืมครับ
บัดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยผู้ชายคนนั้นก็เลยเสียชีวิต
อ๋อทำไมถึงเสียชีวิต
แล้ว ข้อยฟันเขาเสียชีวิต
อ๋อฟันเสียชีวิตเลยอันนี้ก็คือความฝันงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝันสองคืนติดพร้อมแต่ว่าคืนที่สองนี่สิเป็นผู้ชายอ้วน
อ๋อ
คืนแรกนี่สิเป็นบ่อ้วนปานใดนะค่ะ
เออ
ก็เลยตีให้เป็น509เนาะนะคะ
อ๋อ
แล้วก็506เป็นตัวกัน
อืมก็เลยถูกถ้าตัดซื้อก็จะซื้อ50 59อย่างนี้เนาะ
จ้ะก็มา59ตรงๆเนาะแล้วก็ 56นะคะพี่น้อง
เออ ครับครับอืม อืม
ก็
อันนี้ก็คือว่าความฝันอันเก่า
ค่ะ
แล้วงวดนี้ฝันหรือยังงวดนี้
งวดนี้ก็ฝันรอบเดียวเลยค่ะวันนี้งวดนี้บ่ค่อยฝันปานใด
เออฝันว่ายังไงครับความฝัน
ฝันว่าอั่นไปในป่าจั่งซี้ล่ะ ปรากฏว่าสิไปหาเลข
ไปหาเลข
ไปหาถ่ายคลิปนั่นนะ
อ๋อ
ก็เลยไปก็มีแต่ป่าเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นคนเต็มอยู่กลางป่าน่ะ เขามุงเบิ่งอิหยังบุกัน
อืม
ก็เลยไปนำเขา ไปยืนเบิ่งนำเขา เห็นแต่ประกาศใส่ไมค์อยู่นะคะ
อ๋อ ครับ
เว้าอิหยังบุประกาศใส่ไมค์บ่ได้ยิน
เขาประกาศการใช้โทรโข่งนะใช่ไหม
บ่ใส่ไมค์
เป็นไมค์ใช่ไหมอ๋อ
ไมค์เลย ก็เลยย่างเข้าไปใกล้ๆเบิ่ง ก็จั่งได้ยินแหมเขาขายรถนะคะ
อืม
ในความฝัน มันสิเป็นรถมอไซค์คันสีแดงเนาะค่ะ
ขายรถมอเตอร์ไซค์ประกาศขายรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ค่ะ ประกาศขายรถแล้วก็คนไปยืนหุ้มเต็มอยู่แต่ว่าหั้น บ่มีไผเว้าหยังจักคนนะ
อ๋อครับ
ยืนนิ่งคือจั่งบ่แม่นคนนะค่ะ ในความฝัน
อืม ครับ
อั่นวันนี้ก็เลยไปนั่งฟังนำเขาเขาก็เลยเว้าไปเว้ามาว่า
ครับ
อั่นมอไซค์คันนี้70 บาท
อ๋อที่เขาประกาศใช่ไหม
ค่ะ
คือสิถูกแท้
ก็จั่งว่าค่ะดีใจว่าซั้นก็เลยฟ้าวจกเงินซื้อเลย
อืม
จกเงินใบร้อยไปซื้อ
70 บาท
70 บาท เพิ่นก็เลยทอนมาให้12 บาท ในฝันนะคะ
ในความฝันใช่ไหม
ค่ะ ข้อยก็ดีใจว่าซั้นเนาะโอ๊ยมอไซค์ก็บ่ทันเบิดงวดรถได้คันใหม่แล้วจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยนี่ล่ะค่ะฝันคักอยู่
อืม
ได้อั่นก็เลยตีเป็น70กับ12
ครับ
อ๋อ
ฝันในจะคืนนั่นเนาะ
2-3 คืนล่ะค่ะ
อ๋อครับ
อืมก็คือว่ามีแนวทางความฝันแล้วก็แนวทางเลขลับที่เพื่อนส่งมาให้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีของแมว แต่ว่าของแมวนี่บ่ได้เขียนให้ลงให้
อืม
แต่ตัวเดียวกัน
อ๋อฝันตัวได้ตัวเดียวกันกับที่แมวให้
ค่ะ แมวนี่จับเลขให้870
อ๋อ
อั่นแต่ว่าแมวนี่จับก่อนที่จะฝัน
อ๋อ
ได้870ค่ะ
แมวจับได้870
ค่ะ
แล้วก็มาฝันทีหลังเนาะ
ฝันทีหลัง
ฝันว่าเขามาขายรถมอเตอร์ไซค์70 บาทอืม
แล้วก็ทอนเงินให้เราพร้อม12 บาท
เออ
จั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ
บ่ได้ตียากเนาะครับเพิ่นบอกเป็นโตบ่ครับ
ค่ะจ้ะแล้วก็ตรงกันกับเลขแมว
ครับ
แมวก็เคยจับให้ถูกอยู่อะค่ะ งวด37ก็ตรงๆ อันนั้นเพิ่นจับให้ 037ส่วนมากรู้สึกว่าสิมาสองตัวท้าย
เออ ก็เลยซื้อถูก37ใช่ไหม
ค่ะ ก็เลยถูก 37
อ๋อครับผม แล้วทีนี้เลขลับที่เพื่อนส่งมาให้มีตัวไหนบ้างครับงวดนี้
แล้ว ก็มี เด่นบน3เด่นล่าง8
อืมครับ
จับคู่เหรอครับ
อันนั้นเล
จับคู่มี 093
ขลับกทมบอก
ค่ะ ค่ะ
เลขลับกทม
เลขเพื่อนอันเดียวกันไหม
ครับอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อ๋ออันเดียวกันเดี๋ยวที่เพื่อนส่ง
เลขลับกทม
ก็
มาให้เนาะ
จ้ะ ก็มี093แล้วก็82แค่นั้นนะคะ
ส่วนเลขฝันของน้องๆนี่มี70กับ12
ค่ะ70กับ 12เลขแมว870 ค่ะ
เลขแมว063 เอา 870 ไม่ได้เขียน
ตัวเดียวกัน กับบ่ได้เขียนจะย้านมันหลายตัว
ได้ 70ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ เพราะว่าอันงวดที่ว่าเพิ่นให้ถูกนั่น อันเพิ่นให้037เนาะก็บ่ได้เขียนให้ FC จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> มันก็มา 37
ไอ้ลูกเยี่ยมอยู่บ่ไหนลูกเยี่ยม
อ่ะขออนุญาตน้องเนาะ
ค่ะ
ว่าเงินเขาขายมอเตอร์ไซค์70 บาท
ค่ะ
แต่เขาทอน12 บาท
ค่ะ ก็แปลกใจอยู่ค่ะ
ระหว่าง70ทอน12นี่มันเหลือเท่าไหร่นะ58นะ
58บ่จ้ะ
น่าสนอยู่เลยเนาะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ราคา70
ค่ะ
จ่ายเงินไป70
ทอน12 บาท
ทอนคืนมา12
หรือแล้วแต่นะตัวนี้
ค่ะ
เหลือ58
เรื่อง58
ค่ะ
มันสิลอยตัวซะแล้ว
ก็เลยเอาแต่
เอาตามของน้องนี่แหละเพราะว่าน้องคนแม่นอยู่แล้ว
ก็เลยว่าเอาแต่ 70กับ 12
ตามน้องที่เพิ่นเคยตีมา น้องเนาะ
ค่ะ
สำหรับความฝันนะน้องนะ
ค่ะ
ครับสำหรับเลขเพื่อน
มี 093
093
ค่ะกลับไว้นำก็ได้เนาะค่ะ 063
ครับ ครับ
เพราะเลข6นี่ก็เป็นประจำอยู่ค่ะ มักกลับหัว
82นะน้อง
82นี่เพิ่นให้เน้นล่างตัวเดียวนะคะให้เม็ดเดียว
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็อีกชุดหนึ่ง063
ค่ะ 063 เป็น
อ๋อให้อ๋อ
เป็นตัวกลับไว้ค่ะ
เป็นตัวกลับไว้นะครับ
เป็นประจำนะคะ
ครับ
ก็จังอัน 6090สินะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยงวด
ครับก็ว่าเป็นการเสียเกี่ยวนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะให้กันไว้ด้วยครับเดือน063 093 นะครับ
เอาโชว์ให้เบิ่งแหน่ตัวเลขนะ
น้องๆนี่ถือมาจากงวดแล้วครับ เขามาจากงวด
น้องเอาลง
สองงวดเว้นงวดหนึ่งแล้วก็งวดเมื่อกี้เขาค่ะค่ะมันจะเป็นเว้น
แล้วเนาะ
ค่ะ
ต้องเอาลงต่ำหน่อยบางหนักโอเคอ่ะ ดูรอบๆเลยนะครับ
อันนี้เป็นเด็กฝันนะครับ 70 กับ 12 นะครับ ฝันแบบบริตียากมันบอกเป็นโต อันนี้ได้เคลื่อน สรุปง่ายๆแค่นี้นะครับนอกจากหลายโตเอฟซีมันจะเว่าให้ครับ
เอาตัวนี้ให้น้องถือ
ตัวนี้
มันสั่นแท้
มันสั่นชัดดี
นี่
อันไหนอันเครื่องถ่ายเอกสารเฮ้า
เอาตรงหน้าอกพอดีครับ ให้เห็นหน้าเนี่ยเออนังสั่นล่ะ
นอกปิดนา
น้องเอาลงอีกเออเอา
นิ่งๆครับ
นิ่งๆครับ
เอา cap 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 พี่น้อง cap cap ท่านที่รับชมอยู่นะครับ
น้องพารวย เป็นแนวทางความฝันของน้องพารวยคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งด้วยครับ
82
โอเค
เด็กความฝันกับหลายตัวน้องๆนะครับน้องมี70กับ12
ค่ะ
น้องๆคนฝันแม่น
แต่ว่าเด็กไก่เพื่อนให้มาเพื่อนให้มาประจำเลยบ่ครับ
ให้มาเรื่อยๆอยู่จ้ะ
ครับ
นั่นคือกะหยุดคือกัน
อืม
นะคะแล้วแต่เพิ่น
ส่วนมากเพื่อนให้มามันจะเขา
เลขลับกทม
ของเพิ่นอยู่ค่ะ
เขาตลอด
ส่วนมากสิเขาแต่ตัวที่เพิ่นวงกลมให้
ครับ จะมี 093 นะครับ กับ 82 นะครับ ให้เน้น
วันนี้บ่หลายตัวมันก็เลยบ่วงกลมให้
ๆบ่ครับ
กะ093กับ82แค่นั้นค่ะ
มันเลขมาลายโตเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
โชว์นานแล้ว
ขอบคุณสำหรับแนวทางน้องพารวยนะครับ
ขอบคุณแนวทางของน้อง
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก 3251 S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ